สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับคลิปนี้ผมยังอยู่ที่บริษัท MAXSANY นะครับอยู่ภายในงานของ SANY Expo นะครับผมเดินไปเดินมาผมมาเจอรถตักคันนี้ก็คือใหญ่ใหญ่มือมามากนะครับดูจากกล้องผมได้เลยนะครับ ขนาดยางนะผมบอกเลย ผมสูง172นะครับ ยางของเขา ขอบด้านนอก สูงประมาณริมฝีปากผม นะครับ สูงมาก ผมบอกเลยนะครับ มันจะเป็น รถตัก SANY รุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะครับผมบอกตรงเลยว่า ผมไม่เก่งเรื่องรถตักนะครับอันนี้รถตักยี่ห้อ SANY แหละที่แน่ๆนะครับ เครื่องอะไรไม่รู้นะครับขนาดกี่ตันเท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่รู้อีกนะครับเป็นตู้เออย่างดีเลย โอ้โห ใหญ่มากนะครับ เดินไปเดินมาก็มาเจอทีเด็ดของเราเลยก็คือ นี่แหละ คันนี้เลยนะครับดูขนาดยางนะครับ 23.5-25 นะครับโอ้โห คือมันใหญ่มากจริงๆนะครับทุกคน ขนาดยางเนี่ยยางนะครับผมเทียบให้ดูเลยว่าเนี่ยผมถือกล้องนะประมาณริมฝีปากเดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าเนี่ย กล้องอ่ะริมฝีปากผมนะดูขอบยางนะ เป็นยังไง เนี่ยผมไม่ได้ขยับกล้องขึ้นนะครับนะกล้องริมฝีปากผมเลยผมถือไว้นะครับโอ้โหคือ โคตรใหญ่อะครับท่านผู้ชมนะครับ มันน่าจะเป็นรุ่นอะไรเนี่ยรุ่นSW 956E หรือเปล่าน่าจะเป็น 956E นะ ผมพูดผิดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนะครับก็คือ มันใหญ่ใหญ่มาก นะครับตั้งแต่ เกิดมานะครับยังไม่เคยเห็นรถตักที่ขนาดใหญ่มหึมาขนาดนี้นะครับ โอ้โห ใครอยากเห็นก็มาดูได้ที่บริษัท MAXSANY นะครับอยู่ที่บางนาตราดกม. 19 ใหญ่มาก เอาเป็นว่า ไม่รีวิวเยอะดีกว่านะครับเพราะว่าความรู้ไม่ค่อยจะมีเลย นะครับ ดูทางด่วนเส้นทางหลักเส้นมิตรภาพนะครับตรงนี้เลยนะครับเสียงค่อนข้างที่จะดังมากๆนะครับ ก็มาจบที่รถตักคันนี้เลยครับใหญ่ๆ โอ้ใหญ่มาก ไม่รู้จะรีวิวยังไงนะครับ เพราะว่า <laughs> ความรู้ ไม่ค่อยมีให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครรู้ว่ายี่ห้อ เอ้ยไม่ใช่ยี่ห้อ ใครรู้ว่า มันเป็นรุ่นไหน เครื่องอะไรขนาดกี่ตันใช้กับงานอะไรนะครับ คอมเมนต์มาเขาจะใช้อยู่กับในเหมืองหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ คอมเมนต์มา แต่ที่แน่ๆนะครับ มันเป็น SANY แน่นอนนะครับมันติดไว้ SANY อยู่แล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ คอมเมนต์มาครับ สวัสดีครับ